ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจของตั๊กแตนนะคะ ประทับใจทุกครั้งนะคะ ที่เวลาตั๊กแตนขึ้นแสดงดึกๆ ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนแฟนๆก็ยังอยู่ให้กำลังใจ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนแฟนๆก็มานะคะ โดยเฉพาะแม่ๆทุกๆคนนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยตั๊กแตนเข้าใจแม่ๆรุ่นแม่นะแฟนเพลงรุ่นแม่แต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยหลับแล้วอยู่ที่บ้านบางทีเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็รอให้กำลังใจตั๊กแตนขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะรู้ไหมคะ ตั๊กแตนเชื่อนะว่าที่นั่งอยู่ทั้งหมดนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของตั๊กแตนเพราะว่าหนึ่งขึ้นดึกด้วยสองอากาศก็เย็นด้วยสามบางคนก็มาไกลด้วยใช่ไหมคะ เนี่ยเชื่อเลยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ถ้าทำได้รู้ไหมคะตั๊กแตนอยากทำอะไร อยากจะลงเข้าไปกอดทุกคนเลยค่ะ ชื่นใจมากนะคะขอบคุณมากจริงๆอะไรนะมาจากแม่ฮ่องสอนเลยเหรอ โอ้ไกลมากนะน่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้มาไกลมาก เนี่ยมาบอกก็รู้ว่ามาจากแม่ฮ่องสอนขอเพลงแดนหน่อยค่ะ น่ารักอ่ะ ขอบคุณมากค่ะนี่นะโอเคถ้าตั๊กแตนร้องเพลงแดงแล้วต้องเต้นนะ ได้โอ้เมื่อกี้แม่มาไม่ทันบอกคือจะเม็ดหรอ อ้าวมาไม่ทันซะงั้น โอ้โห อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเต้นช่วงท้ายเดี๋ยวเต้นช่วงท้าย อ่ะ มาตั้งแต่1 ทุ่มแล้วตอนหนูร้องมึงก็จะเม็ดแม่หายไปไหนมา แม่ไปบู๊กาชาติมาเหรอ ขับรถจากเชียงใหม่มาถึงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมารอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแต่ว่าตอนตั้งแต่ร้องเพลงมึงก็จะเม็ดไม่อยู่ แม่งแม่งนะเนี่ย จ๋าแม่จ๋า ขอบคุณมากค่ะแม่จ๋า บ้านอยู่ไหนนะคะ อุทัยธานีนะอ๋อแต่ว่ามาอยู่ลำพูนแม่มันมีแฟนที่ลำพูนเหรอจ๊ะ อ๋อก็คืออพยพทั้งครอบครัวเลยเป็นไงคะติดใจลำพูนเหรอจ๊ะ โอ้ตั้งแต่ปี41โอ้20 กว่าปีน่ะ28 29 ปีน่ะ จะแม่ถ่ายรูปหนูเหรออ่ะ แม่ถ่ายใกล้ขนาดนี้กล้องแม่จะไม่แตกเหรอ หนูตัวใหญ่มากนะแม่ อ่ะแม่ถ่ายหนูอ่ะ1 2 3 1 2 3แม่ได้กี่รูปอ่ะ1 2 3แม่ถ่ายไปฝากพ่อด้วยนะ นี่ใครเวลาใครมาเจอตั๊กแตนนะถ้าเกิดเพื่อนๆถามเป็นไงบ้างไปเจอตั๊กแตนคืนนี้จะบอกเพื่อนว่าไงคะ เขินนะพูดอย่างเงี้ย ฮะใครบอกอ้วน อ๋อหูแว่วเหรอคะ หา ปากหวานนะเจ้า ขอบคุณมากนะคะนี่แหละ แฟนๆก็น่ารักทำให้ตั๊กแตนไม่อยากจะลงจากเวทีเลย ฮะต่อเลยถึงเช้าเลยเหรอไม่ใช่หมอลำนะจะสดแจงเนาะ อะไรนั่นล่ะ โอเคถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เก็บไว้เป็นที่ระลึก ซะหน่อยเอามาแม่มา